สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องโรคแปลกๆโรคหนึ่ง คาดว่าหลายๆคนคงไม่เคยได้ยินชื่อมันนะครับ มันเป็นโรคโรคหนึ่งซึ่งคนที่เป็นเนี่ยจะลืมหายใจครับ อ่า ได้ยินเลยนะครับ ถูกต้อง จะลืมหายใจโดยเฉพาะเวลาที่เขานอนเนี่ยเขาจะไม่หายใจ นะฮะ แล้วอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลย จะเจอในเด็กซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าในคนที่อายุเยอะขึ้นมาเนี่ยก็เจอได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ มันเป็นโรคโรคหนึ่งที่น่าสนใจในทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ค้นพบมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเอามาพูดถึง วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ จริงๆสำหรับนักเรียนแพทย์หรือ Resident Fellow นะครับ อาจจะเคยได้ยินชื่อโรคที่เขาลืมหายใจนะครับ โรคโรคนี้เนี่ยมีชื่อเล่นว่า Ondine's Curse นะครับ Ondine เนี่ย คือจริงๆแปลว่าคำสาปของ Ondine นะฮะ Ondine คือใคร Ondine เนี่ยมันเป็น พรายน้ำนะครับในเทพนิยายนะฮะ แล้วพรายน้ำคนนี้เนี่ยเขาก็ตกหลุมรักกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์นะฮะ แล้วก็แต่งงานมีลูกกัน แล้วเขาพบว่าเออตัวสามีเขาไปนอกใจนะครับ ในช่วงที่เขา โกรธมากๆ เขาก็เลยสาป นะฮะ สาปสามีเขาเนี่ยบอกว่า ให้ต้องตื่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่หลับจะหยุดหายใจแล้วตายไปนะครับ นี่จึงเป็นที่มาของคำว่า Ondine's Curse นะครับ แล้วก็เลยกลายมาเป็นชื่อโรคโรคนี้นะฮะ โรคโรคนี้มันเป็นอาการยังไงนะครับ โรคโรคนี้เนี่ยจะมีปัญหาอยู่ที่ยีนตัวหนึ่งนะครับ ทำให้มีปัญหาของระบบที่เขาเรียกว่า autonomic nervous system นะ autonomic ก็คือเหมือน auto นั่นแหละครับ คือระบบประสาทที่เป็นแบบ auto นะฮะ ที่ทำมันควรจะทำงานแบบ auto นะครับ ทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเอง แต่ว่ามันไม่ทำงานนะฮะ เด็กที่เป็นเนี่ยก็คือเวลาที่คลอดออกมาแล้วนะครับ เวลาเขานอนไปเนี่ย เด็กจะไม่หายใจจะตัวเขียวนะฮะ แต่พอตื่นมาก็เหมือนปกตินะครับ หลับทีไรก็ตัวเขียวแล้วก็จะไม่หายใจด้วยนะฮะ บางคนก็มาเป็นเอาตอนที่เป็นวัยรุ่นหรือตอนโตไปแล้ว หลับไปแล้วตัวเขียวนะฮะ ออกซิเจนตก คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดคั่งเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กพวกนี้เนี่ยเรามาตรวจร่างกายเราก็อาจจะเจอนะ เจาะเลือดดูก็อาจจะเจอคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในเลือดค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ไตเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่เพื่อที่จะ ลบล้างกับปัญหาของคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะเวลาที่คาร์บอนไดออกไซด์คั่งในเลือดเยอะๆเนี่ยเลือดของเขาจะเป็นกรดนะฮะ เราก็จะต้องทำให้เลือดมันไม่เป็นกรด โดยไตเนี่ยจะมีหน้าที่เก็บสารตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่าไบคาร์บอเนตนะครับ มาไบคาร์บอเนตเนี่ยมันเป็นด่างนะครับ ก็เลยเอามาลบล้างผลของกรดนะ พวกนี้เนี่ยเวลาจะตรวจเนี่ยเราก็จะต้องตรวจดูเรื่องของการนอนหลับนะครับ ตรวจ sleep test หรือการนอนหลับที่โรงพยาบาลเนี่ยจะบอกตรงนี้ได้นะครับ เด็กคือเวลาที่เขานอนหลับเนี่ยเขาจะไม่หายใจหรือหายใจน้อยมากๆนะครับ หายใจน้อยมาก โดยเฉพาะอันนี้พูดสำหรับกรณีที่เป็น fellow หรือ resident เข้ามาฟังนะครับ ในช่วงที่เป็น non เรม หรือ non rapid eye movement นะครับ ช่วงนี้จะเจอเยอะขึ้นในเด็กในในช่วงนี้นะครับ เด็กจะยิ่งไม่ค่อยหายใจนะครับ แล้วก็เด็กจะเขียวไปได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะฮะ แต่ เราจะลงไปอีกว่า เอ๊ะ แล้วที่บอกว่าเป็นระบบของ Autonomic Nervous System หรือระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ย มันก็ไม่ควรจะเป็นแค่ระบบการหายใจอย่างเดียวถูกไหมครับ ก็ถูกต้องนะครับ มันมีระบบอื่นซึ่งมีความเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าระบบของการหายใจของเราเนี่ย ศูนย์ควบคุมมันอยู่ที่ก้านสมองนะครับ แต่ว่าระบบประสาทอัตโนมัติมันไม่ได้มีแค่ตรงก้านสมองของเรานะครับ มันมีหลายที่เช่น ม่านตา หัวใจ ทางเดินอาหารนะครับ แล้วก็ต่อมเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีหลายๆที่เลยนะครับ ดังนั้น ในคนที่เป็นโรคโรคนี้นะครับ Ondine's Curse ซึ่งเราวินิจฉัยแล้วนะฮะ เอ่อ เราจะต้องหาอาการระบบอื่นๆด้วยนะครับ อาการระบบอื่นเช่น เราอาจจะเจอว่าม่านตาของเขาเนี่ยไม่ค่อยตอบสนองต่อแสงเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูไปแล้วเนี่ยบางคนก็ ระบบการหายใจในช่วงเวลากลางวันเนี่ยบางคนเนี่ยจะไม่ค่อยหายใจจะลืมการหายใจนะครับทำให้เวลาที่ออกซิเจนตกมากๆเนี่ยเขาไม่รู้สึกเขาอาจจะหน้ามืดและวูบไปเลยก็ได้นี่อันตรายมากโดยเฉพาะถ้าไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคนพวกนี้เขากลั้นหายใจแต่เขาจะไม่รู้ตัวเลยด้วยว่าเขากลั้นหายใจจนถึงขีดอันตรายแล้วก็อาจจะหมดสติไปในน้ำเสียชีวิตได้นะครับอันนี้น่ากลัวมากนะฮะดังนั้นคนพวกนี้จะต้องต้องระวังมากนะครับเวลาไป กินยากลุ่มที่ทำให้นอนหลับได้กินยากลุ่มที่กดประสาทหรือทำให้ง่วงก็จะอันตรายกว่าคนอื่นหลายเท่าเพราะว่าอาจจะเสียชีวิตในขณะที่เขาหลับไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่หายใจนะโดนโดนยาด้วยโดนตัวโรคของเขากดไว้ด้วยนะครับนี่อันตรายมากนะฮะ ระบบของหัวใจก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าหัวใจเนี่ยมันเต้นแต่ละครั้งเนี่ยจะถูกควบคุมโดยระบบเซลล์ที่อยู่ในหัวใจแล้วก็ระบบประสาทที่ควบคุมหัวใจถูกไหมครับถ้ามันเสียไปเนี่ย ก็มีปัญหานะครับหัวใจอาจจะหยุดเต้นไปเลยก็ได้นะครับเราก็เจอในเด็กกลุ่มนี้ได้นะครับในในวัยรุ่นก็เจอได้เหมือนกันนะครับว่าอยู่ๆหัวใจหยุดเต้นไปเลยนะฮะนะอันนี้คือเวลาที่เราวินิจฉัยโรคนี้ก็มีคำแนะนำว่าเราควรจะมีเครื่องอันนึงตรวจการทำงานของหัวใจอย่างน้อยก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงเพื่อดูว่าเขามีปัญหาตรงนี้ไหมถ้ามีปัญหาอาจจะต้องใส่เครื่องที่ช่วยกระตุ้นหัวใจหรือ pacemaker นั่นเองนะครับไว้สำหรับกรณีที่หัวใจหยุดเต้นเครื่องมันจะได้ทำงานทำให้หัวใจเต้นได้นะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอระบบทางเดินอาหารนะครับเด็กกลุ่มนี้เนี่ยบางคนมีโรคร่วมเช่นโรคที่ ตัวประสาทเนี่ยควบคุมทางเดินอาหารมันเสียไปนะครับเราก็จะเรียกมีชื่อเรียกนะครับโรค Hirschsprung disease นะครับอันนี้ไม่ต้องรู้จักก็ได้นะครับแต่ว่าในหมอเด็กเนี่ยเขาจะรู้จักกันดีก็คือโรคโรคนี้มันเป็นที่ระบบประสาทควบคุมของทางเดินอาหารมันไม่ค่อยดีนะครับมันทำงานไม่ได้ก็ลำไส้มันจะไม่บีบตัวนะครับมีอาการท้องผูกรุนแรงได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วที่สำคัญคือท้องผูกเนี่ยมันมักจะเกิดกับลำไส้ใหญ่ถูกไหมครับแต่ไอ้โรคโรคนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งลำไส้ตั้งแต่ปาก นะครับกระเพาะจนถึงลำไส้ใหญ่เลยนะครับถ้าเป็นที่หลอดอาหารด้านบนเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาทางด้านการกลืนอาจจะผิดปกติได้นะครับ ทางด้านการขับถ่ายการย่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะผิดปกติได้การเคลื่อนไหวของกระเพาะก็ผิดปกติได้เช่นกันนะครับนั้นตรงนี้ก็มีหลากหลายอย่าง นอกเหนือจากนี้ยังมีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งบางอย่างนะครับโรคมะเร็งที่ว่าถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่าเอ่อ neural crest tumor นะครับ neural crest neural แปลว่าเซลล์ประสาทนะครับ crest ก็คือเป็น เหมือนกับสันนะครับสันทรายสันอะไรสักอย่างนะครับ neural crest จริงๆมันเป็นเซลล์ประสาทกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากนะฮะเวลาที่เราเกิดมาตอนเป็นตัวเล็กๆเวลาผสมเสร็จใหม่ๆเนี่ยเราเป็นตัวอ่อนนะครับมันจะมีกลุ่มเซลล์ตรงนี้อยู่ตรงข้างหลังของเราตรงตรงแกนสันหลังนะครับแล้วเซลล์ตรงนี้จะเจริญไปเป็นระบบประสาทที่เป็นระบบประสาทอัตโนมัตินะครับส่วนใหญ่นะฮะถ้ามีความผิดปกติของเซลล์เหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดไปเป็นกลุ่มพวก มะเร็งหรือว่าก้อนเนื้องอกหรือที่ผมเรียกว่า neural crest tumor ได้นะครับดังนั้นในเด็กกลุ่มนี้เราจะต้องมีการตรวจหาโรคพวกนี้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันอันตรายนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงตรงนี้ผมจะขอลงลึกไปนิดนึงสำหรับแพทย์ที่มาฟังนะครับหรือว่า คนที่สนใจนะครับก็ฟังไว้เล่นๆแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากยีนตัวหนึ่งมีความผิดปกตินะครับจริงๆมันมียีนหลายตัวแต่ว่าตัวที่เราพบว่ามีความเกี่ยวข้องมากที่สุดในปัจจุบันก็คือยีนที่เรียกว่า ฟ็อกซ์ ทู บี gene นะครับ พี เอช โอ เอ็กซ์ นะครับหรือว่า Pair Light Homeobox ทู บี นะครับอ่าชื่อมันยาวนิดนึงเราก็เลยเรียกว่า ฟ็อกซ์ ทู บี ตัวนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ได้นะครับลงลึกไปอีกนิดนึงอ่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซมคู่ที่สี่นะครับ อ่าคู่ที่สี่นะตำแหน่งสิบสองคู่ สี่ พี สิบสอง อ่ะประมาณนี้ผมพูดคนที่รู้จักก็คงจะรู้แต่ถ้าไม่ไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับข้ามไปนะฮะ เวลามันเกิดการกลายพันธุ์เนี่ยนะครับมันมีการกลายพันธุ์ทั้งหมดสองแบบหลักๆด้วยกันนะครับการกลายพันธุ์กลุ่มแรกที่เรียกว่า PARN P A R N แล้วก็อีกอันที่สองคือเอ่อ non PARN P A non P A R M นะครับ PARN นี่คืออะไร PARN นี่คือเป็น poly alanine repeat mutation นะครับ poly ก็แปลว่าหลายๆ alanine เนี่ยก็คือเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งชื่อกรดอะมิโนอะลานีนนะครับ repeat ก็คือซ้ำๆ mutation ก็คือการกลายพันธุ์นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาที่มันมีการกลายพันธุ์ก็จะมีการกลายพันธุ์ที่มีกรดอะมิโนที่เรียกว่าอะลานีนเนี่ยซ้ำๆกันหลายๆรอบนะครับนี่คือการที่เกิด repeat นะครับกับอีกแบบหนึ่งคือ non PARN repeat นะครับ non PARN repeat ตัวนี้ก็คือไม่ใช่อะลานีนแล้วมันเป็นตัวอื่นๆแล้วมันก็ซ้ำๆกันนะครับโดยปกติตำแหน่งที่เป็นเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าหมอคนไหนเข้ามาฟังก็คือมันจะอยู่บนเนี่ยโครโมโซมตัวเนี้ยนะครับในยีนในยีนของ ฟ็อกซ์ ทู บี มันจะมี exon ที่หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ย exon ที่สามเจอบ่อยที่สุดนะครับ คนที่ฟังไม่เข้าใจตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ฟังเล่นๆสนุกสนุกแล้วกัน exon ที่ สาม ตัวนี้เนี่ยมันมีปกติมันควรจะมีอะลานีนประมาณ ยี่สิบ ตัวไอ้ตรงตำแหน่งเนี้ยแต่ในคนที่ผิดปกติเนี่ยอะลานีนมันอาจจะซ้ำๆๆทำให้มันเกิน ยี่สิบ ตัว เช่นแบบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือกรณีที่ไม่ใช่อะลานีนก็อาจจะเป็นกรด amino acid ตัวอื่นนะครับมาต่อตรงนี้ทำให้มันยาวขึ้นนะครับ โดยเขาพบว่าส่วนมากแล้ว PALM mutation มักจะมาจากกรณีที่ได้มาจากคุณพ่อนะครับ ได้มาจากคุณพ่อ ตัวเนี้ยตัวคุณพ่อจะไม่เป็น แต่ว่าในตัวเด็กเนี่ยจะเป็นนะครับ การถ่ายทอดเนี่ยมันเป็นยีนเด่นนะครับ ตัวนี้หมายความว่าถ้ายีนเด่นเนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดคนไหนเป็นเนี่ยลูกก็มักจะเป็นถูกไหมครับ แต่เวลาในทางการวินิจฉัยจริงๆอ่ะเราพบว่าการกลายพันธุ์แบบเนี้ยมันมักจะเป็นการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้น ภายหลังนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นในตัวพ่อตัวแม่นะครับ ตัวพ่อตัวแม่นี่คือปกติดีเขาไม่เป็นโรคนี้นะครับ แต่ว่าเกิดขึ้นในลูกได้นะครับ นี่ก็เป็นที่มานะฮะ ถามว่าทำไมผมถึงบอกเรื่องของ PALM และ non-PALM นะครับ PALM เนี่ยมันโชคดีหน่อยคือไม่ได้รุนแรงไม่ค่อยมีโรคร่วมเยอะ แต่ถ้าเป็น non-PALM ก็คือไม่ใช่อะลานีนละตัวนี้จะมีโรคร่วมเยอะ เราเจอว่านอกเหนือจากการหยุดหายใจในตอนที่เด็กหลับนะครับ เราจะเจอว่ามีโรค Hirschsprung เยอะขึ้น เราจะเจอเรื่องของ neural crest tumor เยอะขึ้น ซึ่งน่ากลัวนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราวินิจฉัยเราต้องแยกมันเป็น PALM non-PALM ให้ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้คือหลังจากที่เราวินิจฉัยเด็กแล้วนะครับ เด็กจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในขณะหลับไปตลอดนะครับ หยุดไม่ได้นะครับ หยุดเมื่อไหร่เป็นแบบนี้แน่ๆนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ อันที่สองคือจะต้องมีการสแกนร่างกายนะครับ เพื่อดูหาไอ้ตัว ตัวเนื้องอกตัวนี้แหละนะครับ มีการทำสแกนตั้งแต่ ข้างบนตรงนี้นะครับ จนถึงข้างล่างตรงถึงท้องของเราเพื่อดูว่ามีปัญหาตรงตรงเซลล์กลุ่มที่เราผมบอกหรือเปล่านะครับ นอกเหนือจากนี้จะต้องมีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ สมอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าส่วนการหายใจของเขาเนี่ยอยู่ที่สมองนะครับ บางครั้งโรคนี้เราเจอได้ในคนที่มีก้านสมองผิดปกติได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นเพราะว่ายีนตัวนี้อย่างเดียวนะครับอ่าดังนั้นเราต้องบอกด้วยว่าเออก้านสมองเขามีเหตุอื่นไหมที่ทำให้เขาเป็นโรคโรคนี้ แต่เขาไม่ได้เป็นปัญหาเรื่อง ฟ็อกซ์ ทู บี gene อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นโรคที่เกิดขึ้นตรงไขสันหลังส่วนที่มันเป็นก้านสมองนะครับ ตรงนั้นก็จำเป็นจะต้องทำการตรวจเพิ่มเติมนะครับ อ่าทีนี้สำหรับคนซึ่งอายุเยอะๆนะครับ เช่นเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ เจอโรคนี้ได้ไหมได้นะครับ แต่มันเจอน้อยกว่านะครับ อันนี้เกิดจากการที่มีความผิดปกติทาง ฟ็อกซ์ ทู บี gene ตัวนี้อีกแล้วนะครับ แต่บางคนทำไมแสดงอาการช้า อันนี้ผมก็ไม่สามารถทราบได้เหมือนกันนะครับ เขาก็ยังไม่ทราบกันนะฮะ แต่นอกเหนือจากนี้บางคนมีปัญหาทางก้านสมอง เช่น เอ่อ เกิดมีการขาดเลือด สมองขาดเลือดหรือเป็นสโตรกอะไรครับ อย่างเงี้ยทำให้สมองส่วนนั้นขาดเลือดก็จะมีอาการแบบนี้ได้นะครับ หรือว่ากรณีเป็นเนื้องอกหรือว่าเกิดการผ่าตัดบริเวณนั้นทำให้เกิดการหยุดหายใจในเวลาที่เขานอนแบบหยุดไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ คนพวกนี้เวลาจะใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยจะไม่ใช่เครื่อง ซี แพป อีกต่อไปแล้วนะครับ จะต้องเป็นเครื่องที่มีความดันมีการกำหนดค่าการหายใจว่าให้หายใจบ่อยแค่ไหนในเวลากลางคืน เพราะมิฉะนั้นเด็กเขาก็จะไม่หายใจนะครับ หรือผู้ใหญ่ที่เป็นก็จะไม่หายใจนะครับ งั้นวันนี้เอามาเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าเออมันมีโรคคำสาปโรคหนึ่งซึ่ง สาปว่าเออตอนนอนเนี่ยจะให้ไม่ให้หายใจจะต้องตื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นเสียชีวิต คือมันเป็นไปได้จริงๆนะครับ แล้วก็โรคโรคนี้ปัจจุบันเรารู้สาเหตุ และสมัยก่อนเราไม่รู้สาเหตุนะครับ ทำไมเด็กอยู่ๆเสียชีวิตตัวเขียวแล้วเสียชีวิตไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้เรารู้สาเหตุแล้วนะครับ จริงๆมันมีรายละเอียดอีกมากนะครับสำหรับคนที่เขาเรียนกันทางนี้จริงๆ แต่ผมก็เอามาเล่าคร่าวๆฟังเล่นๆแล้วกันนะครับ เพื่อความสนุก ใครมีคำถามอะไรตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ